สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ ผักชี อันนี้หว่านใหม่แล้วนะคะ เกิดขึ้นมาใหม่แล้ว จะมีอยู่สามกระถาง ตอนนี้ไม่ได้หว่านในดินแล้วนะคะ ที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่เราปลูกอ่าผักกาดขาว แต่พอดีผักกาดขาวหมดแล้ว เราก็เลยเปลี่ยนมาเอากระถางมาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนดูพริก สวยไหมคะ ปลูกพริกไว้ในกระถางสามกระถางนะคะ เพื่อเผื่อว่าถ้าอากาศเย็นแล้วเราจะเอาเข้าไปในบ้านแล้วว่ามันจะใช้ได้ไหม ก็คือเพิ่งจะทดลองนะคะ อันนี้ที่อยู่ข้างนอกนะคะ ปลูกว่าคิดว่าถ้าเราเก็บผลแล้วมีพริกมีลูกอะไรออกมา ถ้ามันหน้าหนาวเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้พริกก็คงตายนะคะ เพราะว่าต้นเขาไม่สามารถทนหนาวได้ มีดอกแล้วค่ะ ดอกเริ่มออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคน เนี่ยเห็นไหม โอ้ดีใจจัง คนไทยเราเนาะไปอยู่ไหนก็เห็นพริกเห็นอะไรนี่เออเป็นเป็นที่เราขาดไม่ได้นะคะ การประกอบอาหารพวกเรากินเผ็ดมันก็ต้องมีพริกอยู่แล้ว อันนี้ถ้าประมาณได้นี่ก็คงจะเก็บเกี่ยวไว้แล้วใส่ในตู้เย็นน่ะ ถ้าในช่องฟิตก็อยู่ได้อยู่นะ แล้วก็ประมาณหนึ่งปีแล้วก็เออขวบเก่าแล้วก็กลับมาปลูกใหม่อีกที เนี่ยค่ะ อัปเดตให้ดูสวนครัวพี่หวานใจมีแค่นี้เอง หมดแล้วค่ะ ผักก็ใกล้จะหมดแล้ว เราก็ปลูกไปตามหน้าฤดูกาลที่เราปลูกได้นะคะทุกคน อากาศสดใสค่ะ ตอนเช้าเวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆเกือบสิบโมงนะคะ ถ่ายบริเวณรอบนอกให้ดูนิดนึง นี่ก็เป็นดอกไม้นะคะ ส่วนหลังบ้าน อืม นะคะทุกคน นะคะ ที่จะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างข้างหลังบ้านนี้กำลังก่อสร้างกำลังต่อเติมนะคะ ก็เลยทำให้แบบจะรกหน่อยวันนี้เราก็จะเริ่มทำงานอีกรอบนึงนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ค่อยเก็บกันนะคะ โอเคนะคะทุกคนเห็นไหมหลังบ้านนู่นก็เป็นเออป่าข้าวโพดนะคะ ของเพื่อนบ้านที่เขาปลูกไว้เขาจะเอาไว้ให้วัวนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวอัปเดตต่อไปเรื่อยๆค่ะสวัสดีค่ะ